นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
อย่างเงี้ย ผมลงวันนี้นะรีพัซเซิลนะ
อืม
มีคนตามอยู่แล้วตรงเนี้ย ไม่มีว่าวะ นู่นดีกว่านู่นดีกว่าสองตี สองตีไม่มีแสง
มันถึงก่อนอ่ะ
บางทีก็แรงน้อยอ่ะ มีบอทกับแรงน้อยอ่ะสองอย่าง มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ๋อ
โอ้ยแม่งได้ปืนอีกโอ้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลัง เจอศัตรู
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ฉันล้มศัตรูแล้ว ประเดิมศพแรกเราน่าจะรู้ตัวก่อนนะ กำจัด
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวงขยายโซน
กำลังรักษา ยังคอยระวังรอบๆ
เออ เออเราเอางี้มันดีกว่า
มันมีอีกตีหนึ่งนะ
แนะนำด้วยดีเราบวกกันก่อนบวกแล้วแบบให้มันเกาะขึ้นก่อน
ใช่ต้นเกมมาไล่บวกไปก่อนอย่างนั้นมันก็ได้แต้ม
มีที่เหรอครับ
ใช่มี
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุเลเวล3
ตอนลงมาเห็นสองตี
ลูกหมดแล้ว
ไปเลยก็ได้ครับ
ลูกหมดแล้วใจเย็น
นู่นนู่นผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น ดูตรงที่เพื่อน mark นั่นน่ะ
ๆไปก็ได้ไปลองดูไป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  ไปจากคารัก
นี่มันวิ่งข้ามมาฝั่งนี้ละ เนี่ยอยู่หน้าผมเลย เพื่อดูเกาะเฮ้ยโอ้
เขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
โอ้โดนยิงก่อนอีก
กำลังยิงต่อสู้
ล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่ง
ฉันต้องการเกราะกำลังชาร์จเกราะ
อืม
ศัตรูอยู่ตรงนี้
ตัวอยู่ไหนวะสวย
เสียงโคตรสนั่นเลยเฮียสไน
หรือไม่มีเลย เฮ้ยมีคนยิง
เจอแล้วเจอแล้วยิงพูนี่แหละ
พบเป้าหมาย
เจอละเจอละผมเจอละ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ล่วงหนึ่งครับ แยกล่างแยกล่างดึงเพื่อนอยู่ดึงเพื่อนอยู่
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
ล่วงสองหมดแล้ว บอทน่าจะบอท มี301
อีก10 วินาที วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ในอุโมงค์มีเสียงคนยิงอะเมื่อกี้มันได้ยินแบบเหมือนลองโบ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
นะในอุโมงค์อะเหมือนเสียงลองโบเลยข้างหน้าเนี่ย
มี care package กำลังส่งมา
ระวัง มี care package กำลังมา มีกล่องพยาบาลตรงนี้
เนี่ยยิงจริงๆด้วยตลาด แต่เราดักเราต้องดัก
รอบที่ 3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
อยู่ผมกอแดง กอแดงกอแดงกอแดง สวยครับ
กำลังถูกยิงใส่
อยู่ไหนอ่ะ
กำลัง reload
ใช่อยู่ตรงผมเลยอยู่ล่างเนินเนี่ย
มองเหรอ
กำลังยิงต่อ กำลังถูกยิงใส่
กอแตกกอแตกลมครับลมลม
สังหารศัตรูแล้ว
ใช่ โอ้
มีกระบอกลดแรงฉีกตรงนี้ เลเวล3
แน่นเลยเกาะดงเกาะแดงไอ้พวกนี้มันยิงไม่เป็นแสดงมันคราฟมาอย่างเดียว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้ เลเวล 3
เอออิ่มเลยอ่ะ เนี่ยแต่มุมเราแม่งยิงวิ่งน้อยมากทางวิ่ง
บนยานน่าจะมีตัวนะ รู้สึกเจอทุกตาเลยบนยานเนี่ย
อีก1 นาที วง safe zone อยู่ไม่ไกล
ขึ้นไปดูบนยานก่อนนะเช็คบนยาน เนี่ยข้างบนมีสโคป3อยู่บนยาน
เราอยู่ใกล้ๆวง safe zone เหลือ 30 วินาที มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้ เลเวล 3 มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
น่าจะไม่มีแล้วน่าจะเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยน่าจะเจอ
พี่น้อง มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ใช่ใช่
มี care package กำลังส่งมา
อ๋อ skill โลบ้า ไม่มีใครอยู่เพื่อน
หืม อะไร เฮ้ยไม่ใช่ตัวแก๊ส
โอเค <laughs> จิบาต้าเนี่ยยิงละยิงละยิงผมมาละยิงผมมาละ
ตัวแล้ว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่จิบาต้าตัวโล่เพื่อน
ไม่ใช่
มันไม่ยอมมันไม่ยอมเข้ามาว่ะ
กำลังขว้างอาสตา ระเบิดมือ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มันอยู่ขวา
โอ้เราต้องออกไป เราอยู่นอกวง ไม่เราอยู่นอกวงไงตอนเนี้ย
ใช่ นาทีนึงสบายสบาย ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมเปิด portal ให้เพื่อนเพื่อนเปิดประตูให้ผมหน่อย
กำลังเจาะอุโมงค์ กำลังจะเข้าสถานะ
ขึ้นไปอยู่บนเขาก็ได้
วางประตูวาร์ป
เข้ามาเลยเพื่อน
กดแค่จัด แล้วก็กดปิดกดกลับมาที่เดิม
แล้วก็เราอยู่บนเขาอะ นี่ไงบนเขาเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ย
ให้บวกเลยไหม รอก่อน โอเคโอเค ยังไม่เจอใครเลย
ยังหาไม่เจอเลย
หลังเข้าเปล่า
ใช่ ข้างหลังเต็มที่มีตีหนึ่งข้างหน้าเราตีหนึ่ง
นี่ไงเจอละเจอละ
นี่นี่เจอละเจอละอยู่นี่นี่นี่
อาเซีย
เป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้
อ่า
กูไม่น็อก150
ถูกยิงใส่ แล้วหนึ่งราย
หนึ่งน็อกแล้วหนึ่งตัว
ในบ้านอะ ยังไม่ต้องใช้ก็ได้เพื่อนที่เราได้เปรียบที่เราได้เปรียบยังไงมันก็ยังไงมันก็ต้องดันเข้าวงมา
ชัดไหมล่ะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เรา ต่อให้ รวมเราได้ไง ยังไงเราก็ได้เปรียบไงมันก็ต้องดันเข้ามา
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ดี เราอยู่ข้างในแล้ว
เพื่อนเช็คข้างหลังก็ได้
มี care package กำลังส่งมา
ใช่ใช่นอกวงมันก็ต้องดันเข้ามายังไงก็ต้องดัน
อืม ใจสู้
ให้มันเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมา วงดันมาแล้ว
กำลัง reload
พบเป้าหมาย
เนี่ยวิ่งมาละ
เป็นใจสู้
กอแดงตัวหนึ่ง50กว่า โดดลงมาข้างล่างแล้วเพื่อน
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
น็อกไอตายตายแดงไปตัวหนึ่งแล้วเห็นปะตายแดงไปตัวหนึ่งแล้ว แห้งตายไปแล้ว มันอยู่ในบ้าน ยังไงมันก็ต้องมาอยู่ดีอ่ะ ใช่วงอยู่แค่นี้เองเราขยับนิดเดียวเราก็เข้าวงแล้ว
พบศัตรู
นั่นไงนั่นไงในบ้านในบ้าน
กำลังยิงต่อสู้
เดี๋ยวผมไปชาร์จแล้วนะ
กำลัง reload
มันเจ็บแล้วอะ
กำลังส่งสัญญาณ
พันยาอยู่พันยาอยู่
เอาดิออกมาก็ไม่ได้ออกมาก็ตาย
กอแตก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 
เดี๋ยวอันติเราเนี่ยแหละ
โอ้ยังแหลก เจอบังกะลอไป
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเทียบหลังเข้า
อยู่นอกบ้านมั้ง
เข้ารอหลังเข้านะ
จัดแล้ว
ตายตายโอเคเลยเอาหลังเอาหลังครับ
เราตัดสินใจถูก
หลังเข้าหลังเข้า
ไปเหลือที่สุดท้าย
มันหนีแล้วหนีแล้ว
ที่สุดท้าย เนี่ยข้างบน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 
กำลังโจมตี
โอ้ลักชัวรี่
กำลังเข้าสถานะ
ตัวเดียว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 
เจอศัตรู กำลังถูกยิงใส่ คุณตกเป็นเป้าของ
จะตายแล้วจะตายแล้วก่อแตก
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ร่วงครับ
เอาน็อกเหรอ
มันมีโนน็อกอะ
หายเลยเยี่ยมเลย
อ๋อ
รายสุดท้ายดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
สบายใจ อืมอย่างโหด ไว้เล่นกันใหม่ ถ้ามีโอกาส